สวัสดีครับ ผมเป้ วีออส รถมือสองนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับ ว่ารถเดิมไม่เดิมดูอะไรตรงไหนบ้างนะครับ และรถแบบไหนควรซื้อไม่ควรซื้อนะครับ มาดูเลยว่าความเดิมมันเป็นมันมีอะไรบ้างอะไรน่าอะไรที่ควรดูบ้างนะครับอ่ะมาดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เปิดมาดูห้องเครื่องดูฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาแก้มหน้าดูให้หมดนะครับ มาอย่างแรกดูนะครับ เปิดมาดูความซับความความเดิมนะ ความเดิมของห้องเครื่องต่างๆนะครับรถคันนี้เป็นรถเทิร์นเข้ามาเนาะอ่ะให้ดูสภาพก่อนนะครับ ห้องเครื่องก็ตามอายุตามปีรถปีเก่าปีลึกหน่อยนะครับ แต่ถามว่า รถมีแกะอะไรตรงไหนมาบ้างนะครับ อ่ะคันนี้ผมบอกเลยเราดูหัวหัวน็อตนะครับ นี่มีรอยแกะเห็นไหม สีเห็นไหมครับ มีรอยแกะมีรอยพ่นสีมา อันนี้ฝาเคยถอดมานะครับ แบบนี้ ฝาเคยถอดทำสีมาเนาะรถก็ปีเก่าแล้ว มันก็ต้องมีถอดทำสีบ้างนะครับ อ่ะเคยถอดนะ ฝาเคยถอดนะครับ นี่เห็นไหม แบบนี้นะเยินๆแบบนี้รอยถอดอ่า แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ นี่มีรอยนะครับ นี่รอยพ่นสีมานะมีเก็บสีมาแล้วนะครับ อืมเนี่ยครับ มีรอยเก็บสีมาไฟ มีเปลี่ยนมานะครับ มีซ่อมไฟมาด้วยเห็นไหมเห็นรอยชัดเจนเลยไหมครับอันนี้ไปเปลี่ยนเอาใหม่นะยกยกเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้นะครับพันกว่าบาทเนาะพันสองพันอ่า แต่คันหน้าถามว่าเดิมไหมคันหน้าก็เดิมนะครับ เดิมคันหน้าเดิมนะ แต่มีรอยแกะนะครับ อาจจะมีรอยเปลี่ยนหม้อน้ำอันนี้น่าจะเปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วนะครับขอจับดูนะครับ มีเปลี่ยนหม้อน้ำมานะครับ อ่า คันนี้เป็นระบบสองระบบเนาะก็เป็นแก๊สด้วยนะครับ สังเกตจากอะไรครับนี่ครับ นี่สายท่อนี่ครับ อ่า แล้วก็ดูพวกคอยหนึ่งสองสามสี่อ่ะคอยอยู่ปกติรถถ้าเหยียบแล้วไม่สะดุดก็คอยไม่มีปัญหานะครับคอยเปลี่ยนประมาณแปดสิบบาทเองนะครับ สายพานนะครับ สายพานเนี่ยถ้าซื้อไปเนี่ยเอาไปเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ ดูสีแล้วนะครับ เอาไปคนเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ จริงๆควรเปลี่ยนใหม่นะฝาหม้อน้ำนะอาจจะหมดอายุก็ได้นะครับ อืม นี่ครับคือการดู ตัวโค้งต่างๆคานต่างๆอ่าเดิมนะ ดูแล้วเดิมนะไม่บิดไม่งอนะครับ ไม่มีชนหนักนะ แต่ไม่มีชนหนักนะครับ แต่ถามมีเก็บสีไม่มีนะครับ นี่รอยเก็บสี มีเก็บสีมานะครับ ดูสีนะครับ มีเก็บสีมานะสังเกตสีอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะนี่ครับ มีเก็บสีมานะ อ่า แต่ไม่มีชนหนักนะครับ แล้วก็ มาดูกัน นะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูนะครับ เปิดฝาท้ายดูก่อน อ่าท้ายมีอะไรนะครับ ดูท้ายหน่อยนะครับ อันนี้ก็ขี้ฟงขี้ฝุ่นนะครับ อ่า เห็นเด่นชัดเลย ฝานะครับ มีรอยถอดนะครับ มีรอยถอด มีรอยแกะ อ่า สังเกตเห็นไหมครับ มีรอยไข อ่า แล้วก็สีไม่เท่ากัน สีแตกนะ อ่า แต่ถ้าฝาตรงนี้เดิมไหมอ่า นี่เดิม อันนี้เดิมนะ อันนี้ เดิมนะ แต่ว่าเหมือนมีรอยอะไรมาปิดมากดอยู่นะครับ อ่า ฝาท้ายมีรอยแกะนะ มีแกะนะครับ ตัวถังแก๊สนะครับหมดปีอะไรนะครับ อ่าหมดนะครับสองพันยี่สิบห้าโอเคก็ใช้ได้ปีหนึ่งนะถังคันนี้นะมีแก๊ส แอล พี จี นะครับ แล้วก็แล้วก็นะครับ บอดี้ด้านท้าย อ่าท้ายเดิมนะท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิม ขอดูคานตรงนี้หน่อยนะครับ แกะดูนะครับมีคดมีงอไหมไม่มี อ่ะก็เดิมนะครับคันนี้ก็ได้อยู่ครับรถปีลึกนะแต่ว่าก็เจ้าของเขาก็ดูแลดีอยู่นะแต่ผมบอกก่อนว่าคันนี้มีเปลี่ยนกระจกมานะ เหมือนเปลี่ยนกระจกมานะครับเปลี่ยนกระจกมากระจกหลังมีเปลี่ยนมานะครับนี่ กระจกหลังมีเปลี่ยนมาช่วงล่างเป็นยังไงก้มดูหน่อยนะครับ มีอะไรรั่วอะไรซึมไหมนะครับไม่มี ต้องดูนะครับเวลาดูเวลาซื้อรถมือสองต้องดูนะครับมีรอยแกะรอยไขอะไรไหมมีน้ำมันเยิ้มหรือเปล่านะครับ อ่า นี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ซ่อมได้นะแต่ว่าเนี่ยมีรอยเห็นไหมมันอ้าอยู่ อ่า แล้วก็ดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็แกะดูนะครับนี่แกะดูสปอตแกะดูให้หมดนะสปอตเดิมหรือเปล่า โอ้รถปีลึกแล้วยังของยังเดิมอยู่เลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมนะครับสปอตเดิมแท้เลยโอเค โอ้สปอตเดิมเจ้าของโอ้รถคันนี้ไม่ไม่เคยโดนชนหนักนะ ไม่มีนะครับ แต่คันนี้ผมบอกก่อนว่ามีเดี๋ยวนะประตูมีรอยเอาไปเก็บสีนะ แต่โครงสร้างโครงสร้างตรงนี้เดิมนะ ตรงนี้เดิมนะครับตรงช่วงนี้เดิมไม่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 โดนนะ สอนดูสอนดูนะครับอันนี้ก็ดูไปด้วยกันพร้อมกัน เดิมนะครับอันนี้เดิม แต่เหมือนก็มีการถอดประตูไปทำสีนะ ถอดประตูไปทำสีมานะครับ อ่า ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าก็ดูนะครับผลของน็อตมีรอยไขนะครับมีรอยแกะไปทำสีมานะอ่า มีรอยแกะไปทำสีนะครับก็รถธรรมดารถเป็นสิบปีเนาะ แล้วก็ดูนะครับเสา A เสา B พวกนี้ดูสปอตมันหน่อย อ่าสปอตเดิมนะครับ แต่ถ้าโครงสร้างรถเดิมๆนะไม่ไม่มีโดนนะ เดิมๆเนี่ยขอดูข้างในหน่อยครับ เออโอเค รถเดิมนะครับ รถเดิม มีถอดประตูไปทำสีนะครับบอกตรงเลยนะครับ อ่า นี่ครับมีถอดประตูไปทำสีมา อ่านี่ครับสังเกตดูของหัวน็อตนะ มีรอยแกะไปทำสีนะครับอ่า และก็ ขอดูเอกสารหน่อยมีไหม อ่าเอกสารภาษีพรบ นะครับนี่เห็นไหม เลขเครื่องนะครับเลขตัวรถเจ็ดสี่สามสอง มันอยู่ตรงไหนเอ่ยไปหาก่อน มันเขียนว่า อยู่ตรงกระจังหน้าตอนในตรงไหนล่ะ กระจังหน้าตอนในหรอ ต้องมาเดินหาอีก อ๋อนี่ไง อ่า เจ็ดสี่สามสองอ่าดูเขาเจ็ดสี่สามสองนะอ่าดูดูดูเลย ตรงไหม อ่าโอเคตรงนะครับเลขต่างๆตรงหมดเลยนะครับนี่คือแผ่นเพจอ่าอยู่เดิมครบนะครับก็รถเดิมนะรถเดิมนะครับแต่ว่ามีติดแก๊สนะครับ เป็นรถติดแก๊สเดิมโรงงานนะ อ่านี่คือการดูนะครับรถมือสองของพวกค่าย วีออสต่างๆนะครับ แล้วก็ ก่อนจะซื้อเนี่ยอ่ะ โอเคหมดแล้วคราวนี้เรามาดูลองลองสตาร์ทหน่อยนะครับ อ่าบีสตาร์ทดูนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติไหมนะครับอ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดังหรือเปล่า
พิเศษ สามสิบหก หรือว่า
อ่า กดดูทุกปุ่มครับกดดูให้หมด อ่ากดดู
เด็กๆเนี่ยศึกษา
แอร์ทำงานไหมนะครับดูเลยนะครับนี่
ให้กับบริเวณบ้าน
ตอนนี้ต่างๆมันทำงานหรือเปล่าพัดลมทำงานไหมอ่าปกติโอเค
เด็กเรียนผมมีความ
ได้ได้โอเค ก็โอเคนะครับได้อยู่ อ่าแต่ดังโอเค ไฟอ่าติดปกตินะ ไมล์สามแสนกิโลนะครับก็สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ น่าจะไมล์แท้ไม่กอนะไมล์แท้ไม่กอแบบนี้นะครับ
สินค้าออนไลน์ หรือจะใช้แอปไหน
ใช้ได้นะใช้ได้
จะเป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาลนะคะที่รัฐบาลพัฒนาขึ้นมาเอง
มาปิดก่อนอ่ะโอเค ก็เช็คความเรียบร้อยของรถนะครับนี่ทุกอย่างอ่า โอ้ภาษีพรบอยู่ครบนะครับภาษีพรบขาดไหมไม่ขาดนะครับ ค่าตัวของเขาอยู่เท่าไหร่เลย หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก อี นะครับ เบนซินบวก ซี เอ็น จี นะคันนี้ก็เดิมนะครับเดิมๆนะแต่ว่ารถก็ตามอายุการใช้งานเนาะมีเอาไปเก็บทรงเก็บสีบ้างนะครับแต่ไม่มีชนหนักนะผมก็ดูแล้ว ก็พาดูพร้อมกันแล้วนะครับกระจกอยู่ต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนนะนี่อย่างนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ไฟใช้ได้ปกติ อ่าโอเค เนี่ยคือการ คิว ซี การดูรถนะครับ การดูรถนะครับไม่ต้องไปจ้างช่าง สองสามพันนะดูดูเขาดูแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวตังค์ให้เขาแล้วนะครับ ก็ดูทุกอย่างมันใช้ได้ไหมนะครับหัวหัวน็อตก็ดูตามที่ผมบอกเลยนะครับมันใช้ได้หรือเปล่านะครับอ่านี่ครับ โอเคนะครับ เราดูรอบเครื่องมันแกว่งไหม โอ้โอเคเครื่องใช้ได้อยู่ แค่นี้ครับเราก็เช็คระบบฟงระบบไฟต่างๆซ้ายขวาไฟหน้าไฟหลังเปิดให้หมดนะครับเช็คดู เนี่ยแค่นี้ครับรถมือสองการดูง่ายๆนะครับ เป็นความรู้ให้กันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับอะไรเงี้ยขอบคุณก็ดีนะครับอ่า หรือกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ก็ได้นะครับ ลูกยางต้องเปลี่ยนนะ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะเนี่ย คันนี้แสนสองเองนะครับ แสนสองนะสภาพก็กิฟอยู่นะ กิฟก็กิฟในที่นี้ก็คือนะครับรถก็ใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องแน่นนะ สองระบบนะครับประหยัดน้ำมันนะ ซี เอ็น จี นะครับ เลขเครื่องตรงด้วยนะครับนี่กระจังหน้าตอนในเห็นไหม ตกใจหมดเลย อ่ะ เดิมนะครับก็การดูรถมือสองของ อัลติสนะก็ดูอย่างนี้นะครับ อัลติส วีออสดูเหมือนกันเลยนะครับรถเก๋งนะครับดูแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้าหลังซ้ายขวานะครับเดิมๆโอเคนี่คือการดูนะครับ หัวนงหัวน็อต ประตู สปอตเป็นอาร์ตต่างๆนะครับดูให้ครบนะครับแต่ถ้าดูรถไม่เป็นจริงๆโทรหาเป้ได้ปรึกษาเป้ได้นะครับ พอดูรถไม่เป็นแต่อยากได้รถนะครับโทรหาเป้ปรึกษาเป้ได้เลยนะครับวันนี้เป้ก็ ฝากความรู้รถไว้เพียงเท่านี้นะครับในการดูรถมือสองก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ